สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นสุขภาพกับเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญมากๆ มาคุยกันครับ เป็นเรื่องที่ส่งผลโดยตรงเลยนะ กับคุณภาพชีวิตของผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ คือเรื่องพลังของการออกกำลังกายเอ่อเราไปรวบรวมข้อมูลจากงานวิจัยต่างๆ ประเทศมาครับ จะมาดูกันว่าไอ้การขยับตัวเนี่ย หรือการไม่ขยับเลยเนี่ย มันส่งผลกับชีวิตช่วงสูงวัยยังไงบ้าง
อืมฮึฮึน่าสนใจมากค่ะ
แน่นอนครับ ใครๆ ก็อยากมีสุขภาพดีอายุยืนยาวเนอะ แต่มันก็น่าแปลกที่เราอาจจะมองข้ามเรื่องง่ายๆ อย่างการขยับร่างกายนี้ไป
ใช่ค่ะ บางทีก็ลืมไปเลย
ทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ย การออกกำลังกายไม่พอหรือไม่ออกเลยเนี่ยเอ่อผลเสียมันเยอะกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ วันนี้เราจะมาลงลึกกันจากข้อมูลที่น่าเชื่อถือเลย
ค่ะ ดีเลยค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยครับว่า พวกองค์กรสุขภาพใหญ่ๆ ทั่วโลกเนี่ยเขาแนะนำว่ายังไงกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเราไม่ได้ทำตามนั้นเนี่ย มันจะกระทบกับร่างกาย จิตใจหรือว่าชีวิตโดยรวมของเรายังไง เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ถ้าเราไปดูคำแนะนำขององค์กรหลักๆนะครับ อย่าง ดับเบิลยู เอช โอ หรือพวกศูนย์ควบคุมโรคของอเมริกาอย่าง ซี ดี ซี หรือของอังกฤษ เอ็น เอช เอส เนี่ย จะเห็นเลยว่าเขาแนะนำคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ คือเน้นไปที่การออกกำลังกายแบบแอโรบิก
ค่ะ
แอโรบิกนี่คือที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แบบให้หัวใจเต้นเร็วหายใจแรงขึ้นหน่อย เขาบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์
โอ้ ค่ะ
อันนี้คือระดับปานกลางนะครับ แต่ถ้าใครฟิตๆหน่อย ออกกำลังกายหนักๆ ก็ลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบห้า นาทีต่อสัปดาห์ก็ได้
อืม ก็ยังถือว่าต้องทำสม่ำเสมอนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ เขายังแนะนำให้เสริมสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อด้วย อย่างน้อยๆ สอง วันต่อสัปดาห์
อันนี้ก็สำคัญมากนะคะ กล้ามเนื้อเนี่ย
สำคัญมากครับ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลย โดยเฉพาะผู้สูงวัย คือการฝึกการทรงตัว
อ๋อ ค่ะค่ะ
อย่างน้อย สาม วันต่อสัปดาห์เลยครับ อันนี้เขาเน้นเรื่องป้องกันหกล้ม
แต่ต้องเป็นส่วนผสมที่มันลงตัว
อ๋อ หมายถึงต้องทำหลาย ๆ อย่างผสมกัน
ใช่ค่ะ ทั้งแอโรบิกเพื่อหัวใจปอด แล้วก็ต้องสร้างกล้ามเนื้อเพื่อให้เคลื่อนไหวได้ดีในชีวิตประจำวัน แล้วก็การทรงตัวอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงวัยช่วยลดความเสี่ยงเรื่องหกล้มได้เยอะมาก ซึ่งถ้าหกล้มที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เลยก็ได้
โอ้โห จริงด้วยครับ
แต่แต่มีจุดหนึ่งที่ ดับเบิลยู เอช โอ เขาเน้นเป็นพิเศษเลยนะคะ คือไม่ว่าจะออกกำลังกายได้มากน้อยแค่ไหนก็ตาม ขอแค่ได้ทำอะค่ะ ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
อ๋อ อันนี้ดีจังเลยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนข่าวดีเป็นกำลังใจให้คนที่อาจจะรู้สึกว่า โอ้โห ร้อยห้าสิบ นาทีมันเยอะจังทำไม่ไหว
ใช่ใช่ใช่
แค่เริ่มต้นขยับนิดๆหน่อยๆ ก็ถือว่าดีต่อสุขภาพแล้วค่ะ เริ่มต้นก่อน
ฟังดูมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยนะครับแบบนี้ แต่ทีนี้เอ่อถ้าเรามองมุมกลับกันบ้างเลยครับ ผลเสียของการไม่ขยับเลยหรือขยับน้อยไปเนี่ย มันมันน่ากลัวแค่ไหนครับ
อืม ตรงนี้ก็น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ จากข้อมูลที่มีเนี่ยชัดเจนเลยว่ามันเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี เอส นะคะ สารพัดโรคเลย
อย่างเช่นโรคอะไรบ้างครับ
ก็พวกโรคหัวใจเบาหวานชนิดที่ สอง หรือแม้แต่มะเร็งบางชนิดนะคะ แล้วก็มีโรคกระดูกพรุนด้วยค่ะ
โห เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามองลึกลงไปในเรื่องร่างกายนะคะ สิ่งที่น่ากังวลมากๆเลยคือภาวะที่เรียกว่ามวลกล้ามเนื้อน้อยหรือซาโคปิเนียนะคะ
ซาโคเพเนีย มันคืออะไรเหรอครับ
คือพออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อมันจะฝ่อลง เล็กลงความแข็งแรงก็น้อยลงตามไปด้วย ทีนี้พอมันน้อยลงมากๆเนี่ย มันกระทบชีวิตประจำวันเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ การลุกจากเก้าอี้เนี่ยอาจจะลำบากขึ้น
อ๋อครับครับ
หรือการเดินขึ้นบันได หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเปิดฝาขวดโหล มันก็จะยากขึ้นเลยค่ะ
นึกภาพออกเลยครับ
แล้วพอกล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ไหมคะ บวกกับการที่เราไม่ได้ฝึกการทรงตัวด้วยเนี่ย ความเสี่ยงที่จะหกล้มก็โอ้โหพุ่งสูงขึ้นแบบน่าตกใจเลยค่ะ
เรื่องหกล้มนี่ดูจะเป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ นะครับ ในผู้สูงอายุ
ใหญ่มากค่ะ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยนะคะ บางทีล้มครั้งเดียวอาจจะถึงขั้นกระดูกสะโพกหักทำให้ต้องนอนติดเตียงไปเลย หรือว่าสูญเสียความสามารถในการช่วยตัวเองไปเลยก็ได้ค่ะ
โห ฟังดูผลกระทบมันรุนแรงมาก แล้วมัน เออมันหยุดแค่เรื่องร่างกายหรือเปล่าครับ หรือว่ามันลามไปถึงเรื่องจิตใจสมองด้วย
แน่นอนค่ะ มันเชื่อมกันหมดเลย คือมีการศึกษาที่ชี้ชัดเจนมากนะคะว่า พอร่างกายไม่แข็งแรง เคลื่อนไหวลำบากเนี่ย บางทีมันก็ทำให้รู้สึกไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากเจอใคร รู้สึกโดดเดี่ยว
อืม ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า วิตกกังวลได้ค่ะ แล้วในทางกลับกันนะคะ พอเรารู้สึกเศร้าๆ ไม่สบายใจเนี่ย แรงจูงใจที่จะแบบฮึบลุกขึ้นมาออกกำลังกาย มันก็น้อยลงไปอีก
กลายเป็นวงจรไปเลย
ใช่ค่ะ มันกลายเป็นวงจรที่ไม่ดีต่อสุขภาพเลยจริง ๆ แล้วก็นะคะ ยังไม่หมดแค่นั้น การไม่ค่อยได้ขยับร่างกายเนี่ย มันยังไปเกี่ยวกับเรื่องสมอง สติปัญญาด้วยค่ะ
อ้าว จริงเหรอครับ
ค่ะ มีงานวิจัยเขาบอกว่าอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อม อย่างเช่นโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วย
โอ้โห เรื่องใหญ่นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เราควรจะหันมาใส่ใจเรื่องการออกกำลังกายกันให้มากขึ้น
ฟังดูแล้วผลกระทบมันกว้างกว่าที่คิดไว้ตอนแรกเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องสุขภาพส่วนตัวเราเอง ไปจนถึงเรื่องเอ่อค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพที่มันสูงขึ้น ซึ่งนี้มันก็เป็นภาระทั้งกับครอบครัวแล้วก็สังคมโดยรวมด้วยเนาะ
ถูกต้องเลยค่ะ
งั้นสรุปง่ายๆเลยนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้เนี่ย สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่าการออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทั้งแบบแอโรบิก เสริมสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ฝึกการทรงตัว ตามที่องค์กรต่างๆ แนะนำเนี่ยมันเอ่อมันไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วล่ะ แต่ถ้าจะเป็นสิ่งจำเป็นเลย
ใช่ค่ะสำคัญมาก
สำหรับการจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในวัยสูงอายุนะครับ ประโยชน์มันรอบด้านจริง
ๆ ค่ะ ทั้งป้องกันโรคเรื้อรัง
ๆใช่ครับทำให้ร่างกายยังแข็งแรงทรงตัวดี ลดโอกาสหกล้มไปได้เยอะเลย สุขภาพจิตก็ดี สมองก็ยังทำงานได้ดีอยู่
ค่ะ ช่วยให้เรายังใช้ชีวิตทำอะไรๆที่ชอบได้ด้วยตัวเองไปนาน
ใช่ครับ ช่วยให้เรายังคงใช้ชีวิตได้อย่างอิสระจริง
ๆ ค่ะ แล้วก็เอ่อเพื่อให้การคุยกันวันนี้มันจุดประกายความคิดต่อยอดได้นะคะ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงค่ะ
ๆครับผม
คือในเมื่อเราเห็นแล้วว่าการฝึกทรงตัวเนี่ยมันสำคัญมากในการป้องกันการหกล้ม อยากให้ลองนึกๆดูค่ะว่า เอ๊ะ แล้วมันมีท่าบริหารการทรงตัวง่าย ๆ ที่ปลอดภัย แบบไหนบ้างนะ ที่เราอาจจะเริ่มหาข้อมูล หรือว่าลองฝึกทำเองง่าย ๆ ที่บ้านได้เลยตั้งแต่วันนี้เลย
อ๋อครับ
เพื่อเป็นก้าวแรกสู่การทรงตัวที่ดีขึ้นนะคะ
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากๆเลยครับ ให้กลับไปการบ้านให้ลองหาข้อมูลกันดู
ค่ะ ลองดูค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมากๆเลยนะครับ
ยินดีค่ะ
หวังว่าการเจาะลึกของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน หันมาดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายกันมากขึ้นนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วกลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกของเราได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ